สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการสรุป PatchNote ให้กับเพื่อนๆฟังนั่นเองครับ เอาละมีอะไรอัปเดตใหม่ๆมาบ้างครับผมมีอะไรบ้างเราไปตามสเต็ปและก็สเต็ปด้วยนะครับบอกเลยครับว่า patch นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากขึ้นนั่นเอง ถ้าใครคิดว่านะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย เอาละครับทุกคนเรามาอัปเดตกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแรกของเรานะครับก็คือการรวมเซิร์ฟที่จะมีเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งเป็นวันที่ผมอัดคลิปนั่นเองครับก็จะมีในส่วนของ เอส สอง ทักษิณนะครับที่จะรวมกับ เอส ห้า พยัคฆ์ขาว เอส สิบเอ็ด รวมกับ เอส สิบสอง นะครับ เอส สิบห้า รวมกับ สิบหก อันนี้ก็จะเป็นการรวมเซิร์ฟทั้งหมดนะครับก็คือ หก เซิร์ฟที่จะรวมจับคู่กันนะครับไม่ได้รวมหมดนะก็คือจับคู่นะครับของใครของมันโอเคครับผมทีนี้เรามาดูในตัวของเกมนะครับว่ากิจกรรมที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูอันดับจอมยุทธนะครับอันดับจอมยุทธเนี่ยก็จะเป็นการลงคะแนนให้กับจอมยุทธว่าเราอยากจะลงคะแนนให้กับคนไหนนะครับก็การลงเนี่ยมันก็จะมีการแบบว่าให้เราไปซื้อนะครับในส่วนของตั๋วนะครับนี่เป็นตั๋วนะอาก็จะจ่ายด้วยราคาหยกแต่ถ้าเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถลงด้วยทองได้ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากจะลงทองก็จะเป็นสีนี้นะครับทองเนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณตั๋วละยี่สิบทองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีมูลค่าอ่าสิบหยกนะครับผมประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวผมไปซื้อให้ดูนะครับอ่าสมมุติว่าถ้าเราจะไปซื้อใช่ไหมอ่าเราก็ติ๊กไปที่ร้านค้าหยกนะครับก็จะเป็นตั๋วนี้นะว่าผมจะซื้อสิบตั๋วนะครับถ้าจะเป็นตั๋วทองนะครับเราก็ต้องกดตรงนี้นะครับผมนี่เข้าไปที่ร้านทองนะครับอันนี้ก็คือผมซื้อหมดแล้วนะครับตั๋วร้านทองนะเออหมดหมดเกลี้ยงเลยนะครับเราสามารถซื้อได้สิบตั๋วเองนะครับต่อวันนะถ้าเป็นทองนะครับจะสามารถลงคะแนนได้สิบครั้งเองนะครับผมตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นในส่วนของอ่าตั๋วนะครับหยกเนี่ยสามารถลงได้ตลอดเลยนะครับสมมุติว่าผมจะลงคะแนนปุ๊บนี่เราก็จะได้ในส่วนของผงบัวนะครับมานะเราก็กดมาตรงนี้ครับแล้วเข้าไปที่ร้านค้านะครับนี่เห็นไหมผงบัวที่เราทำการโหวตนะครับเขาจะจ่ายตรงนี้มาให้กับเรานะอาผมจ่ายไปอยู่ที่สิบตั๋วใช่ไหมครับผมได้มา หนึ่งพันอาแล้วเราก็สามารถนำมาซื้อของพวกนี้เพื่อไปทำตัวละครของเราได้ครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมและก็ยังมีอีกนะครับยังไม่พอนะร้านค้ายังมีแบบร้านค้าที่เป็นร้านค้าล้ำค่าด้วยนะครับนี่ตรงนี้แต่มันจะใช้ไอ้ตัวตราตรงนี้นะครับที่ได้จากกิจกรรมนะและยังไม่พอนะครับต่อมาเรามาดูจอมยุทธในยุทธภพตรงนี้ครับผมตรงนี้เนี่ยก็คืออันแรกจะเป็นตลาดสี่ทิศใช่ไหมครับที่มาวันที่สิบสามนะตรงนี้ก็คือเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะได้นะครับเหรียญโบราณหายากนะครับทำกิจกรรมก็แล้วแต่นะครับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในหนึ่งวันที่เราทำอะมันจะได้ตัวเหรียญโบราณมาแล้วก็สามารถนำมาแลกได้ครับหนึ่งก็คือจะเป็นตั๋วคู่หูนะครับอั่งเปาทองนะครับนี่ที่เอาไปแจกเพื่อนได้นะครับแล้วก็ตั๋วส่วนลดแฟชั่นต่างๆนะครับนี่ได้เลยนะแล้วก็นำมาแลกได้เลยนะเป็นกิจกรรมนะครับที่มาอยู่แล้วผมก็จะแลกในส่วนของนี่ตั๋วคู่หูนะครับแลกมาก่อนเลยนะเพื่อที่ไปลุ้นรับคู่หูการันตี ก็จะมีเวลานะครับบอกเราค่ายกลนะครับเห็นไหมค่ายกลดาววันที่เก้าอ่าวันเดือนที่สิบห้าเดือนเก้านะครับพาหนะใหม่วันที่สิบเจ็ดนะครับสิบแปดจะเป็นแฟชั่นใหม่นะตอนนี้ก็ดำเนินการก็คือสัตว์เลี้ยงที่ลดราคาพิเศษนะครับจะมีสามตัวนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นะเห็นไหมแล้วจากนั้นนะครับอีกต่อหนึ่งก็จะเป็นหีบสมบัติสวรรค์นะครับหีบสมบัติสวรรค์เนี่ยเราสามารถกดเข้าร่วมไปแบบนี้ครับแล้วก็เอาแผ่นป้ายนะครับนี่เห็นไหม แผ่นป้ายตรงนี้ครับที่เราต้องซื้อด้วยจากหยกนะครับแล้วก็นำมาแลกของในตรงนี้ก็ซื้อหีบสมบัติสวรรค์ตรงนี้ครับที่ใช้หยกห้าสิบแปดหยกนะครับต่อกล่องอ่าสมมุติว่าผมจะซื้ออ่า มันซื้อสูงสุดได้แค่ห้านะครับผมกำจัดซื้อได้แค่ห้านะเออและจากนั้นก็จะเป็นราคาเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับโอ้โฮหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหยกเลยนะต่อกล่องนะครับอาเราก็ซื้อด้วยราคาถูกมาก่อนนะครับเราก็ไปเปิดนะอ่าสมมุติว่าผมจะไปเปิดนะตรงนี้นะครับปึ๊บ ปังอุ๊ยอะไรวะเนี่ยเยอะแยะมากมายครับทุกคน เป็นของที่เราเอาไว้ใช้ตกแต่งนะครับนี่หรือเราจะกดแลกก็ได้นะครับนี่แลกก็จะเป็นแผ่นป้ายนะแผ่นป้ายเราก็เอาไปแลกอ่าในส่วนของร้านค้านะครับ ร้านค้าหีบสวรรค์ได้นะถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมันซ้ำใช่ไหมเราก็แลกครับผมมันซ้ำไปแล้วใช่ไหมเราก็อยากจะได้ของใหม่นะครับนี่เราก็นำมาแลกตรงนี้ได้นะครับตามราคาตรงนี้โอ้โฮตรงนี้นะครับที่เป็นสีทองมรกตเงามุกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ป้ายเลยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอ่าการอัปเดตใหม่นะครับผมใน patch นี้นะครับผม PatchNote นะทั้งหมดนะครับก็จะเป็นราย อ่าก็จะเป็น real time ให้กับเราอยู่แล้วนะครับเราสามารถเข้ามาดูในเกมตรงนี้ได้เลยแล้วก็เป็น real time แบบนี้นะครับผมอานี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่จะเข้าให้กับเรานะครับก็วันนี้ก็จะเริ่มแล้วแหละในส่วนของตลาดสี่ทิศนะครับแล้วก็มีในส่วนของการลดสัตว์เลี้ยงนะครับผมนี่สัตว์เลี้ยงก็อยากได้อยู่นะทุกคนถ้าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ก็จะเป็นสัตว์ตัวใหม่นะครับนี่น้องหมานะครับเออถ้าใครอยากจะเลี้ยงว่าเราอยากได้เพศชายนะครับหิมะขาวนะชื่อนะอ่าเราสามารถซื้อเข้าไปได้เลยนี่แล้วเราก็ไปดูนะครับอ่าในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อเข้ามาอาเป็นประมาณไหนนี่ไงน้องมาแล้วนะครับนี่น้องมาแล้วก็ลูบหัวหน่อยนะครับผมลูบหัวหน่อยนะลูบหัวหน่อยปึ๊บๆๆๆอย่าลืมนะหนึ่งวันเรามาลูบได้ห้าครั้งนะครับเพื่อเพิ่มค่าความสนิทนะแล้วเราก็สามารถนำไปช่วยรบได้นะครับผมตรงนี้นะน้องนะครับ สามารถนำน้องไปช่วยรบได้นะครับฝังเข้าไปก่อนได้นะครับนี่แล้วก็ตัวช่วยรบนะแล้วก็ยัดน้องเข้าไปนะแต่งตัวให้น้องได้นะเออแต่พวกนี้มันต้องใช้หยกหมดนะครับผมก็ระมัดระวังในการใช้หยกด้วยนะครับมันค่อนข้างแพงเอาเรื่องอยู่โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับก็ประมาณนี้ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับการอัปเดต PatchNote ใหม่